สวัสดีครับผมท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้มาพบกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับมื้อนี้ อ่ามื้อนี้ก็สิพามา มื้อนี้มาติดตั้งครับมาติดตั้งเอ่อ เครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องสูบน้ำ ออกจากหนองนี่ละหนองใหญ่บ้านโคตะคว้างนี่ละพี่น้องเอ้ย หนอง เขาเอิ้นว่าหนองเอ่อ นี่หนองหางสะพานตำบลละพี่น้อง เอาเครื่องสูบน้ำพุ่นละมา มาจังได๋ล่ะ มาสูบให้งัวนะครับงัวมันบ่มีน้ำกินสูบเขาคว้างพุ่นละลงคว้างไปนะครับ อ่าเป็นเครื่องของ เอ่อจังไดล่ะของอบตดงคังนะครับนี่ดงคัง เครื่องสูบพึ่งติดตั้งแล้วครับโอ้บรรยากาศก็ร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำในคลองก็แห้งแล้งนะครับ กลับมาชมกันนะครับ ถ่ายแบบ เอ่อจังไดล่ะบ่ได้ตัดต่อนะครับคลิปนี้ บ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้อง
เพราะว่ารถคันนี้มันบ่ชาร์จไฟ รถคันนี้บ่ชาร์จไฟเด้มีแต่เอาไปชาร์จบ่แบตที่เฮียนก็ชาร์จหม้อแปลง
โอ้ยติดติดยางนะครับท่านผู้ชม ฮ้อนเด้อบัดนี้
ว่าไฟมันสิพอบ่
เอาครับผมท่านผู้ชมมาต่อกันครับผมมาต่อกัน ติดแล้วนะครับท่านผู้ชมเครื่องติดแล้วนะครับ นี่ครับผมน้ำถือว่าแห้งครับผมแห้งแห้ง แห้งแล้วน้ำน้ำใสดีอยู่พี่น้อง โอ้ยเอาการเอาการ งัวควายก็สิมีแห้งอยู่ดอกวันนี้เดี๋ยวไปพายเบิ่งรถก่อนพี่น้อง ได้พ่วงแบตเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เครื่องรถเนาะ เอาบัดนี้ โอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อน พี่น้องเอ้ยแห้งคักเด้อบัดนี้ งัวควายก็สิมีแห้งแล้วมีน้ำกินน้ำใส่พี่น้อง โธ่ เอาการนี่เลยเนาะ เชื่ออยู่เว้ย อ่า เด้อพี่น้องบ้านตะข้อง แห้งแล้งสิแล้วสูบน้ำใส่แล้วก็สิ มีแห้งเติบนึงพุ่นละ คือว่าแห้งดีของเขาอยู่ดอกท่านผู้ชมเครื่องเขา จะเครื่องหยังผมก็บ่รู้ดอกจะแห้งหลายปานใดบ่เนี่ย หลายท่อนครับหลายท่อนผมหลายท่อน ว้ายห่อนแต่ว่า น้องครับน้องน้องไงน้องไงน้องนี่น้องไงน้องไม่ออกครับผมเขาเอิ้นน้องไม่ออก เออเป็นน้ำมูลตาไกลเลยพี่น้องเออคนน่ะ วุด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 ขึ้นเลยวะ อ้าวท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับผม มาสูบน้ำให้งัวนะครับ นี่ครับผม รถลากมาตั้งแต่ไกลเลยเอารถไปลากเอานะครับโอ้ เอาห่อนแห้งแล้วผมท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ไว้พ้อกันสมีแล้วครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าแล้วนุ่มมากขอลาไปก่อนขอโฮมก่อนครับผมพี่น้องห่อนแห้งอีหลี ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม